หมายเลข18ด้วยค่ะ
ครับสวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านและผู้ชมทุกท่านนะครับกับผมนิราชพรโสพลครับเพลงที่ใช้ประกวดวันนี้ เพชรฆาตแก้มขาวเชิญรับฟังครับผม หน้าอิ่มอิ่มยิ้มเหมือนเอียงอายทำไมฆ่าชายให้ตายทั้งเป็น อ่อนแอนองเอวอรชรเหมือนฆาตกรเลือดเย็นเย็นเย็น รักลวงรักเล่นรักเล่นรักซ้อนซ้อนโกง ถามสักหน่อยยังไม่พอร้อยอีกกี่คน แล้วมาหลอกคนจน โธ่เอ๋ยได้ผลประโยชน์อะไร อ่อนเสียใหญ่ได้ของกำนันแหวนเพชรเงินพันมั่งมีทมไป อ่อนพี่คนมีแต่ตัวมีให้ทุนหัวได้เพียงหัวใจ ข้าปลาข้าไก่ข้าแล้วยังได้เนื้อกิน น้องข้าพี่ให้อยู่เป็นผีเดินดิน เฉือนพี่ด้วยปลายลิ้น บาปนาไม่ช้าต้องฆ่าตัวเอง อ่อนเสียใหญ่ได้ของกำนันแหวนเพชรเงินพันมั่งมีถมไป อ่อนพี่คนมีแต่ตัวมีให้ทุนหัวได้เพียงหัวใจ ข้าปลาข้าไก่ข้าแล้วยังได้เนื้อกิน น้องข้าพี่ให้อยู่เป็นผีเดินดินเฉือนพี่ด้วยปลายลิ้น บาปนาไม่ช้าต้องฆ่าตัวเอง
ขอบคุณค่ะหมายเลข18นะคะกับคุณนิราชนะคะ ลำดับต่อไปท่านสุดท้ายแล้วค่ะ